สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีนะคะ คิดถึงไปไหม ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะคะ <laughs> แต่ก็อดไม่ได้นะคะ นั่งหวีดโมเมนต์ จากรายการอะไรนะ GOT7 Hard Carry 2.5 นะคะ ที่ on air ไปวันเนี้ย นั่งหวีดอยู่ ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้ว ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปแล้ว แต่ก็แบบ เอ้ย สักนิดนึงแล้วกันเนาะ <laughs> เป็นโมเมนต์พี่มาร์คน้องแบมนะคะ ที่แบบ เหมือนกับประมาณว่า สี่คนเนาะ มีมาร์ค มีพี่แบม อ้อม มีพี่มาร์ค มีแบม มีเจบี แล้วก็ยุกยอมนะคะ ที่เล่นเกมแพ้ใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนกับประมาณว่า <laughs> ก็เหมือนกับโดนทำโทษในเกมอ่ะ ให้ไปเป็นชาวไร่ชาวสวน เหมือนย้อนเวลากลับมาอะไรประมาณเนี้ย แล้วน้องแบมของเราเนี่ยก็คือเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์มากนะคะ แบบประมาณว่าเหมือนชแวบปิ๊งแวบแบบอารมณ์แบบหายตัวมาในโลกของอดีต <laughs> แล้วทีนี้น้องก็แบบเล่นใหญ่มากว่าแบบโอ้ แบบ จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนไปจับตัวพี่มาร์กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าเฮ้ยใช่พี่มาร์กตัวจริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่แบบพอน้องไปจับแล้วแบบก็แบบลุง <laughs> ก็เนียนๆคว้ามือน้องไว้อะไรประมาณเนี้ย คือตอนแรกก็คิดนะว่าแบบเฮ้ยมันแค่บังเอิญป้าเหมือนน้องแบบมือไปโดนแล้วแบบ เป็น น่าจะแค่บังเอิญอะไรเงี้ย แต่ดูแล้วแบบเฮ้ยจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นความเคยชินของลุงมากกว่าที่แบบ <laughs> พอน้องมาแตะแล้วลุงก็คว้าหมับอะไรเงี้ย คือลุงแกดึงมือน้องไว้ด้วยนะคะทุกคน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าแบบนี้ลืมตัวหรือว่ายังไง โอ้ย น่ารักมากนะคะ <laughs> ชงแก้วแตกแล้วกันเนาะ <laughs> พอปอยขี้ชิป โมเมนต์แค่นี้ปอยก็มีความสุขแล้วนะคะ ปอยเป็น shipper ที่เลี้ยงง่ายนะคะ <laughs> น่ารักใช่ไหมคะทุกคน น่ารักใช่ไหม <laughs> ปอยว่ามันน่ารักดีนะ มันเป็นอารมณ์แบบ มันถ้าถามความรู้สึกปอย ปอยรู้สึกว่าเหมือนเขาลืมตัวกันนะ เหมือนอะไรที่แบบเคยทำจนชิน แล้วก็แบบเหมือนลืมตัวทำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ถ้าไม่รู้ว่าหลังกล้องเนี่ยแบบ ชอบจับมือชอบกุมมือกันอะไรอย่างเงี้ยป่ะนะ <laughs> ปอยแค่ชิปนะคะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวไปก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ เอามาฝาก บ๊ายบาย